ห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นข้อมูลข่าวสาร บริการท้องถิ่น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนอย่างเท่าเทียม
มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายถึงจะเยอะมากมายแต่ทรายก็เล็กนิดเดียวนะคะ ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนผลกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้
เจริญสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติ เช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังเจ้าวาดวัดสาริการาม จะได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ ซึ่งเช้าวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่ท่านผู้ท่านผู้อำนวยการ สุภาด้วงนุ้ย ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เจ้าหน้าที่ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่าน ถึงรายการถึงเวลาที่จะได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง หกนาฬิกาโดยประมาณ จะได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ อย่างจุใจ วันนี้ฝนฟ้าเนี่ยก็ไม่ตก เดินทางมาจากวัดสาริการามมาถึงสถานี แห่งนี้ ก็ฝนฟ้าไม่ตกบรรยากาศดีอากาศก็ ไม่หนาว แล้วก็ไม่ร้อนแบบสบายสบาย ฉะนั้นถึงเวลาตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหล ลุกขึ้นมา ทำภารกิจ ของตนของตนใครมีหน้าที่อะไร ก็เจริญพรทำตามนั้นแหละ โดยเฉพาะว่า น้องๆเยาวชนนิสิตนักศึกษา ที่หวังก้าวหน้า ในชีวิตในภายภาคหน้า ก็ต้องดูตำรับตำรา ตำรับตำราเนี่ยสำคัญมาก บางคนบางท่านเนี่ยอ่าน ตำรับตำรา พอทำข้อสอบเขียนข้อสอบเนี่ย มันสบายเพราะว่ามันสนิทชิดเชื้อมันใกล้ชิดกับตัวหนังสือ เหมือนกับเราที่อยู่ใกล้ๆใครก็ตาม เวลาเราเจอกันอะไรกัน สักวันหนึ่งก็ไม่ได้เจอแต่ว่า จำได้หมายรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ฉะนั้นถึงเวลาที่จะได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติถ้าอยู่ทางบ้าน ก็เปิดเครื่องเสียงเปิดโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะ ฟังรายการธรรมะสู่สันติได้ ช่วงนี้ เป็นอาทิตย์ รองสุดท้ายแล้ว ที่จะได้ถวายเทียนพรรษา เพราะอาทิตย์นี้นี่ วันนี้รู้สึกว่า โยมพุทธบริษัทเนี่ยก็จัดรถทัวร์อะไรกันไปถวายเทียนพรรษา วัดนั้นวัดนี้ต่างจังหวัดต่างอำเภอ รู้สึกว่า เป็นอาทิตย์รองสุดท้ายแล้วก็อาทิตย์หน้า เทศกาลเข้าพรรษาแล้ว อธิษฐานจิตเข้าพรรษาแล้วก็โอ้โห พอเข้าพรรษาระยะเวลาสามเดือนเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย มันหมดแล้ว เนื่องจากว่า พระภิกษุสามเณรใหม่ ที่ยังไม่ได้สอบนักธรรมชั้นตรีโทเอกนี่ก็ต้องเรียนนักธรรมชั้นตรี เพราะว่าพอเข้ามาอยู่วัดเนี่ยสามเดือน คนสมัยก่อนเขาบอกว่าบวชเรียน บวชเรียนก็คือเรียน วิชาในพุทธศาสนา วิชาเยอะมาก แล้วก็ต้องสวดมนต์บ้างอะไรบ้าง โยมไปถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลเนี่ยต้องอนุโมทนา ให้แก่ พุทธบริษัทที่ไปถวายภัตตาหารเช้าเพล ตลอดถึงถวายเทียนพรรษาก็ดีถวายสังฆทานก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย โยมให้ สิ่งของให้บริจาคทานมา พระสงฆ์ก็อนุโมทนา อนุโมทนาเรียกว่าโยม พาของมาให้พระก็ให้ของโยมกลับไป แต่ว่าที่โยมเอามาให้เนี่ยเป็นรูปมาธรรม แต่พระสงฆ์นี่ก็ให้โยมแบบนามธรรม ให้วิชาความรู้ให้ ให้พรอวยมิ่งถึงพรให้โยมเนี่ยได้มีความสุขความเจริญคำว่ายากจน อย่าเข้าใกล้อย่าให้ได้ยิน วันนี้จะพูดให้โยมได้ฟังว่า เกี่ยวกับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พุทธคุณคืออะไรคืออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาวิชชาจรณะสัมปันโนก็แล้วแต่ว่ากันไป บทที่สองเรียกว่า ธรรมคุณสวากขาโตภควตาธัมโม เหล่านี้เป็นต้นเรียกว่าสวากขาโตภควตาธัมโมพอสังฆคุณก็เรียกว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เหล่านี้เรียกว่าเวลานิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์ ก็พระส่วนใหญ่นอกจากขึ้นอาเสวนาแล้วก็ตบท้ายด้วยอิติปิโส เพราะเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็เวลาฉลองพระก็ดีฉลองโน่นฉลองนี่ ขึ้นบ้านใหม่อะไรก็เรียกว่า ขึ้นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เรียกว่าอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน ตบท้ายด้วยพาหุงอะไรก็สุดแล้วแต่ หรือบางทีก่อนหลับก่อนนอนก็กล่าวนะโมสามจบแล้วก็สวดอิติปิโสเพื่อพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ดูที่ว่า ธรรมคุณเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอย่างไรเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร ถ้าหากว่าเราท่องเป็นประจำประจำเนี่ย มันจะได้มีสิทธิ์มีส่วน ในส่วนบุญนั้นหรือเปล่า หรือได้ประโยชน์จาก พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือเปล่า ถ้าเราสวดแม้แต่ว่าเราไม่รู้คำแปล แต่พอเราสวดบ่อยๆเนี่ยมันมันจะเข้าสมาธิ ทำให้จิตใจของเราเนี่ยนิ่ง บางคนบางท่านเนี่ยทำธุรกิจ ไม่ประสบความสำเร็จหรือบางทีเนี่ย คนใกล้ชิดก็กลับกลายเป็นศัตรูบ้าง หรือบางทีเนี่ยไม่ไม่ลงรอยกัน แต่พอสวดธรรมคุณ เรียกว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย บุคคลเหล่านั้นจะพ่ายแพ้ หรือตบท้ายด้วยพาหุง ตบท้ายด้วยพาหุง มีผู้ว่าในสมัยก่อนผู้ก็เรียกว่าผู้ว่าพาหุง เพราะว่าท่านจะ ไปตามวัดวาอารามต่างๆเช่น เทศกาลเข้าพรรษา มีโครงการมา ไปสวดกันไปสวดแล้วก็พา บอกญาติบอกโยมหยอกบอก เอ่อพนักงานในจังหวัดเจ้าหน้าที่ก็พาหิ้วปิ่นโตไปถวายวัดนั้นวัดนี้ เรียกว่าทำบุญตลอดพรรษา แล้วก็ไปแล้วก็ไปก่อนเวลาก็สวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็สวดตบท้ายด้วยพาหุงมหากาตามลำดับ ดูที่ว่าธรรมคุณหกบทเนี่ย มีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือสวากขาโตภควตาธัมโม พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ดีแล้ว ตรัสอะไรบ้างเนี่ย เช่นสมมุติว่า บอกเรื่องศีลห้า ตั้งแต่ข้อแรกปานา จนว่าสุรา ลองปฏิบัติดีเออลองปฏิบัติเขาสิ เช่น เรา เอ่อไม่ฆ่าสัตว์ เราแผ่เมตตาเรามีอะไรเหล่านี้ เสร็จแล้วชีวิตของเราจะมีความเจริญ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ไปปฏิบัติตามนี้เช่นว่าจะฆ่าสัตว์บ้างฆ่าคนบ้างฆ่ามนุษย์บ้างสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์น้อย ต่อไปมันกระทบกับจิตใจของเรา เมื่อกระทบกับจิตใจของเราเนี่ย บางทีมีลูกมีหลานขึ้นมา หรือบางทีเนี่ยอยู่ดีๆสามีภรรยาก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย สุขภาพดีอยู่ แต่เราฆ่าบ่อยทรมานบ่อยเนี่ย มันกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันกลับเข้ามาหาเรา จึงเรียกว่าต้องเว้น จากการฆ่าสัตว์ก็ดีลักทรัพย์ก็ดีประพฤติผิด ไม่ใช่ลูกเมียของตนก็ตามโกหกมดเท็จก็ตามต่อไปเนี่ยคนเขาไม่เชื่อถือเรียกว่าเครดิตไม่มี แล้วก็การดื่มเครื่องดื่มสุราเมเมรัยก็ตามเนี่ยทำให้สุขภาพของเราเนี่ยไม่ดีปัญญาของเราเนี่ยมันจะหายไป เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำลาย สมองของเรา ที่เฉียบแหลมเฉียบคมเนี่ย จึงเรียกว่ามัน ลดน้อยถอยลง ฉะนั้นพระองค์ตรัสไว้ว่าสวากขาโตภควตาธัมโมพระองค์เนี่ยตรัสไว้ดีแล้ว ทำดี ได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีได้ดีอะไรก็คือทำดีแล้วเนี่ยมันได้ผล ทั้งตัวเราเองและก็คนรอบข้าง ตลอดถึงประเทศชาติ ไม่กระทบกระเทือนกับคนโน้นกับคนนี้เนี่ย เราทำแล้วเนี่ยมันดี คนอื่นก็ได้รับผลประโยชน์ด้วย เช่นว่าเราปลูก ต้นไม้ดอกไม้ผลก็ตาม พอมันเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยไม้ดอกไม้ผลนั้นเนี่ยก็เราสามารถที่จะเอามาบริโภคเอามาทานเองได้ แล้วคนอื่นเขาก็กินได้เช่นเดียวกัน จึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยธรรมะที่พระองค์ตรัสเนี่ย ตรัสไว้เนี่ยตรัสไว้ดีแล้ว ไม่ผิดไม่เพี้ยนไม่ล่าสมัยเรียกว่าทันสมัยอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าหากว่าเราดูเพลง ที่เขาแต่งขึ้นมานักร้อง เอ่อร้องแล้วก็ดังสุดๆเนี่ย ไม่กี่ปีหรอก ไม่กี่ปีไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็ จืดชืดไป แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ย ไม่ล้าสมัย แล้วก็ทันสมัยด้วย เช่นว่าเราเป็นนักเรียน เป็นนักเรียน ไม่จะเป็นนักรักนะ แต่ถ้าหากว่าเราไปรักติดผู้หญิงนู่นติดผู้ชายนี่ จิตใจของเราเนี่ยถามว่ามันเป็นสมาธิไหม เดี๋ยวเห็นแฟนของเราเนี่ยเดินกับคนนู้นทำให้จิตใจของเราสั่นคลอนไหม สั่นคลอน เอา ไม่ผิดลูกเมียของผู้อื่น เช่นสามีภรรยาเนี่ย แต่งการแต่งงานกันตัดสินใจแล้ว พอเกิดนอกใจขึ้นมาไม่จะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็ตามเนี่ย ทำให้จิตใจของคนอีกคนหนึ่งเนี่ย มันสั่นหวั่นไหวไม่เป็นสมาธิไม่มั่นคง แล้วคนที่กระทำเองก็เช่นเดียวกันเพราะว่าลักลอบ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็กระทบกับจิตใจของเรา ไม่เป็นสมาธิ ทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันวอกแวก ไม่ ดิ่งลงไป ที่การประพฤติปฏิบัติธรรม ฉะนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย เรียกว่าตรัสไว้ดีแล้วไม่ผิดไม่เพี้ยนเรียกว่าตรง ตรง ประการที่สองสันทิฏฐิโก พึงเห็นได้ด้วยตนเอง เราจะบอกคนนู้นบอกคนนี้เนี่ยมันได้ไหม มันไม่ได้ เพื่อนไม่เชื่อ แต่ว่าที่เราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันรู้แจ้งเห็นจริงเห็นสัจธรรมความจริงเนี่ย มันพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เห็นเห็นอะไรอะคือเห็นเราสามารถที่จะ มองเอาตาของเราเนี่ยมองใจใจของเราเนี่ยมองตาของเราเห็นตัวเอง รู้ได้ตนเอง แต่ ก็เราจะบอกคนโน้นบอกคนนี้ ว่าเออข้าพเจ้าเนี่ยเห็นนั่นเห็นนี่ เออปฏิบัติแล้วดีเขาจะเชื่อไม่เชื่อในเรื่องหนึ่งแต่ว่าตัวของเราเนี่ยเห็นได้ด้วยตนเอง ประการที่สามอากาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา ทำเมื่อไรได้เมื่อนั้น ปฏิบัติเมื่อไรได้เมื่อนั้น นั่งสมาธิเมื่อไร ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นสมาธิมั่นคง อาตมาเนี่ยเคย ไปบ้านเฒ่าแก่ ที่ว่าไปเนี่ยโยมถวาย ถวายเงิน ให้มาสร้างศาลา การประเรียนหรือศาลาปฏิบัติธรรมสองชั้นที่วัดสาธิการาม ก่อนที่จะถวายเช็คมา ท่านให้ไปนั่งที่หน้าพระนิมนต์ให้นั่ง แล้ว ท่านบอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าสวดมนต์ให้หน่อยที่หน้าพระ อาตมาก็สวด ธรรมจักรบ้างอะไรบ้างใช้เวลาก็เกือบเกือบสองชั่วโมง เสร็จแล้วก็ท่าน ถวายเช็คมา ในขณะที่อาตมาเจริญพระพุทธมนต์สวดที่หน้าพระเนี่ย เจ้าของกิจการเนี่ยนั่งสมาธิ นั่งควังอยู่ข้างๆด้วยแล้วก็นั่งสมาธิ เลิกพร้อมกัน อาตมาเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง เออฉะนั้นว่านักธุรกิจ เฒ่าแก่ที่มี โรงงานใหญ่ๆมีกิจการใหญ่ๆเนี่ย เขานั่งสมาธิเขาเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม เพราะว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งของเนี่ยมันขายไม่ออก ส่งไปต่างประเทศเนี่ยเขาไม่รับ พอปฏิบัติธรรมเข้าไปเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดมาบางทีค่าเงินบาทลดมั่งอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหออกมัน มัน เรียกว่า มันลำบาก มันลำบากในชีวิตในชีวิตเนี่ยจึงว่าเจ้าของกิจการเนี่ยเขานักเป็นนักปฏิบัติธรรม เป็นนักธุรกิจและนักปฏิบัติธรรม เพราะว่าไม่นั้น ทำให้จิตใจของเราเนี่ยตกแล้วก็อากาลิโกเนี่ยไม่จำกัดกาลเวลา ทำกลางวันได้ทำกลางคืนได้นี่อาตมาเห็น ผ่านมาอะไรมาเนี่ย เห็นร้านค้าเนี่ยกำลังเปิด เปิดร้านขายกาแฟก็ดีอะไรก็ดีร้านโน้นร้านนี้ แต่บางร้านเนี่ย บางธุรกิจเนี่ย เปิดทั้งกลางวันเปิดทั้งกลางคืนเรียกว่าไม่มีวันหยุด แล้วก็ คนที่ใช้บริการเนี่ยสับเปลี่ยนกันเป็นกะเป็นกะไป ฉะนั้นว่า ขายของทั้งกลางวันกลางคืนได้เงินได้ทองทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยโอ้โหตรงนี้เรียกว่าไม่จำกัดกาลเวลา ไม่ต้องดูฤกษ์ไม่ต้องดูยาม ปลูกบ้านแล้วมีเงินมีทองสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจะขึ้นบ้านใหม่ขึ้นได้เลย ขึ้นได้เลยไม่จำกัดกาลเวลาเราขึ้นวันนี้เรานอนวันนี้เราก็หลับวันนี้ เรียกว่าสบายสบาย ประการที่สี่ เอหิปัสสิโก ท่านจงมาดูเถิดท้านะ ท้าเรียกว่าท่านจงมาดูเถิด ที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยที่เราทำโน้นทำนี้เราปลูกนั้นปลูกนี้เนี่ยอู้ตอนนี้มันผลิตออกผล มีลูกมีอะไรต่างๆสามารถที่จะเอาไปขายเอาไปขายได้ ทานได้กินได้ให้คนโน้นคนนี้ได้ ท้าเลยเรียกว่าท่านจงมาดูเถิดเราปฏิบัติธรรมแล้ว เราทำโน้นทำนี้ได้เราอ่านตำรับตำราแล้วเราทำข้อสอบได้ท่านจงมาดูเถิดโอ้คะแนนเต็มสิบคะแนน มันได้ไปเก้าคะแนนแล้วมันได้ไปแปดแล้วอีกสองข้อเนี่ยก็ถูกบ้างผิดบ้าง ก็สามารถที่จะ ขยับคะแนนของเราอาจจะเป็นเก้าคะแนนหรือแปดคะแนนครึ่งอะไรเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นว่า ท้าเลยว่าเอหิปัสสิโกท่านจงมาดูเถิดนี่ตอนนี้เราพิสูจน์ให้ท่านเห็นแล้วว่าการกระทำเนี่ยไม่จำกัดกาลเวลา ทำเมื่อไรได้เมื่อนั้นท่านจงมาดูเถิดนี่มันเกิดผลเกิดมรรคเกิดผลขึ้นแล้ว ประการที่ห้าโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวคือให้เราได้พิจารณา ว่าที่เราทำมาถูกทางหรือเปล่าหรือปรับปรุงตรงนั้นปรับปรุงตรงนี้ตกแต่งตรงนั้นเสริมตรงนู้น มันดูสวยขึ้นเหมือนกับเรา เอ่อแกงหรือปรุงอาหารเนี่ยมันอร่อยอร่อย เพราะว่าครบทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการแต่บางทีเนี่ยมันมันขาดน้ำผึ้งไป หรือแป้งหวานอาตมาเนี่ยไม่ได้โฆษณาให้นะนิดหน่อยแหม มันชื่นอกชื่นใจเรียกว่าปรุงรสให้มัน เกิดรสนิยมใครมาแล้วก็เอออยากกินอยากทาน เจ้าของร้านเนี่ยสะอาดสะอ้านแต่งเนื้อแต่งตัวร้านก็สะอาดพูดจาก็ปิยวาจาวาจาอ่อนหวาน อย่างนี้นะเราก็ไม่ต้องท่องคาถาไม่ต้องไปหา ขี้ผึ้งอะไรทาปากทาโน้นทานี้เนี่ยเพียงแต่ว่าพูดจาดีๆทักทายดีๆอัธยาศัยใจคอเนี่ยพอเขาเข้าร้านจะเชิญค่ะเชิญนั่งนู่นนี่ก็ทำให้ร้านของเราเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าน้อมเข้ามาใส่ตัว ประการที่หกประการสุดท้ายปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ รู้ได้เฉพาะตน เราจะอวดจะอ้างเนี่ยไม่ได้ แต่เรารู้ได้ด้วยจิตใจของเราการประพฤติปฏิบัติธรรม บัดนี้เราเรียกว่า เอ่อเราปฏิบัติธรรมแล้วมันเกิดมรรคเกิดผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเราเอา ธรรมคุณหกบทนี้ มาสวดตั้งแต่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เราสวดบ่อยๆเนี่ยคำว่ายากจนข้นแค้นเนี่ยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา ทำให้สุขภาพกายสุขภาพจิตจิตใจของเราเนี่ย มันดีขึ้นตามลำดับ เพราะการไหว้พระสวดมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสวดเหมือนกับคล้ายๆกับร้องเพลง บางวรรคบางตอนเนี่ยมันยาวทำให้จิตใจของเราทำให้ลมหายใจของเราเนี่ยมันผ่อนสั้นผ่อนยาวได้ แล้วเราจะเดินทางก็ไม่เหนื่อยเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยอาตมา เคยสัมผัส เคยปฏิบัติงานให้กับท่าน ท่านอายุมากแต่ท่านทำวัดเช้าเป็นประจำทำวัดเย็นเป็นประจำแล้วก็เวลาโยมนิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์เนี่ย คำว่าสวดเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยไม่ต่ำกว่าชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาที ใช้เวลาเยอะเวลาแม้จะ ค่อนข้างที่จะฉันภัตตาหารเพลแล้ว แต่ว่าท่านสวด เกือบเกือบชั่วโมงไม่ตัดไม่ไม่ลัดอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ วันนี้ธรรมบทหกเอ่อธรรมธรรมคุณหกบทนี่ก็ได้บอกโยมไปแล้วได้กล่าวกับโยมไปแล้วฉะนั้นว่ารายการธรรมะสู่สันติอาตมาต้องกลับไปบิณฑบาต ตามปกติจึงขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามปฏิฐารุณาโบสถวัดสาริการามจงดลบันดาลประทานพร ให้โยมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญพุทโธพุทธังโกมินตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมัง โกมินตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆังโกมินตังนะสังฆังสังโฆพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทอง สังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลิติสิวลีติรกุณังเอตังโชติลาภังภวันตุเม พุทโธโภคาลาภมาเงินเมธัมโมโภคาลาภมาเงินเมสังโฆโภคาลาภมาเงินมี ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะชาลิติตลอดกาลนานเทอญ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทนเพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกลัวมัวเมาเคล้าไป บางคนระอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่